ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากการไต่สวนมูลฟ้องเสร็จสิ้น นายอุปกิต ปาจริยางกูล ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้ตนได้เตรียมหลักฐานมาครบทุกอย่างที่อีกฝั่งหนึ่งหมิ่นประมาท และในขณะเดียวกันนายรังสิมันต์โรม ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นการไต่สวนมูลฟ้อง ว่าคำฟ้องที่ทางนายอุปกิตฟ้องตนนั้นจะมีมูลเพียงพอที่จะให้ศาลประทับรับฟ้องหรือไม่ ซึ่งจะมีการนัดฟังคำวินิจฉัยของศาลในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ ซึ่งตนมั่นใจว่าจะชนะคดีนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นการพูดตรงไปตรงมาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในหน้าที่ของราษฎร
รู้สึกมั่นใจเป็นอย่างมากที่ ผมได้ฟ้องหมิ่นประมาทสสว่าที่สสรังสิมันต์โรมครับมี ทุกอย่างที่เขาเป็นประมาทผมครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่คดีเดียวนะครับผมฟ้องต่ออีกเพราะว่า หลังจากที่ได้หมิ่นประมาทผมแล้วยังไม่ได้หยุดยั้งผมก็ขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย นะครับของผม ผมไม่กังวลนะครับผมฟ้องเขา ผมไม่พูดคุยครับผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว ก็ผมขอฝากไปถึง นักการเมืองที่ว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่นะครับว่า จะกล่าวหาใครจะใส่ร้ายใครเนี่ยขอให้ ไตร่ตรองให้ดีและ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับคือในกรณีที่เขาอภิปรายและหมิ่นประมาทผมมาโดยตลอดเนี่ย ศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดนะครับเพิ่งเริ่มกระบวนการยุติธรรม เขา พยายามทุกอย่างทุกวิถีทางที่จะไปกดดัน กระบวนการยุติธรรมทำให้ ไปทุกหน่วยงานนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทำไม ที พวกของเขาอย่างเช่น คดีของ คุณสมพร คดีของน้องคุณธนาธร คดีของพี่สาวทำไมเขาไม่ไปเร่งรัดกดดัน อัยการบ้างล่ะครับนี่ต้อง2 ปีแล้วยังไม่ได้ฟ้องเลยนะครับ คือคนเราต้องรักษามาตรฐานต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ใช่2มาตรฐานนะครับเอาดีใส่ตนเอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ยครับผมขอฝากไปถึง นักการเมืองที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าใช้วิธีแบบยิ่งกว่าเก่าอีกนะครับ หักความแล้วก็ ทำให้ผมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่งครับ ผมขอใช้สิทธิ์ของผมถึงที่สุดถ้ายังไม่หยุดผมก็จะฟ้องต่อไปอีกหลายกรรมหลายวาระนะครับ
พิจารณานะครับว่าสุดท้ายเนี่ย คำฟ้องนะครับที่ทางคุณอุปกิตหรือสวตรงเองเนี่ยฟ้องมาเนี่ยมันมีมูลเพียงพอที่ศาลจะ ประทับรับฟ้องต่อไปหรือไม่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการวินิจฉัยออกมา ซึ่ง วันที่ 11 นะครับ
11 กรกฎาคม 9โมง
11 กรกฎาคมนะครับก็จะมีการ นัดฟังนะครับคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวประมาณ 9 โมงนะครับก็คงจะเข้าสู่กระบวนการนั้นนะครับ คือพูดกันตรงไปตรงมาคือคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่มันเป็นการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับในฐานะของผู้แทนราษฎรซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเป็นผู้แทนฝ่ายค้านเนี่ยมันก็เป็นการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเป็นการทำหน้าที่ที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุ่งไปสู่รัฐบาลซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในเวลานั้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าปัญหาในเรื่องของยาเสพติดนะครับปัญหาในเรื่องที่ว่าอาจจะมีข้าราชการการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งการที่ตัวรัฐบาลเองอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องให้รัฐบาลนะครับที่จะต้องชี้แจงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้หนักใจอะไรนะครับผมก็มองว่าการทำหน้าที่ของผมเนี่ยมันเป็นการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมามันเป็นการทำหน้าที่เปิดโปงเป็นประโยชน์นะครับต่อสาธารณะนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็ให้มันรู้กันไปว่าคนที่มันเปิดโปงคนที่มันออกมาพูดความจริงเนี่ยมันจะติดคุก ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเลยไม่กังวลอะไรนะครับผมมั่นใจว่าเมื่อ พิจารณาจากข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆนะครับ มันก็ชัดเจนว่ามันไม่มีพยานหลักฐานเท็จนะครับมันเป็นข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาแล้วมันก็เป็นสิทธิของรัฐบาลในการที่จะชี้แจงแล้วยิ่งประกอบกันต่อไปนะครับว่าข้อเท็จจริงที่ว่าพรรคของพลเอกประยุทธ์นะครับ แล้วก็ตัวกับสวทรงเอเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันในลักษณะที่ไปเช่าอาคารนะครับที่ดินนะครับซึ่งเป็นของสวทรงเอเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งสร้างความสงสัยให้กับประชาชนให้กับสังคมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นการทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ใจเป็นการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาในฐานะของสส ฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นการทำหน้าที่ที่สร้างประโยชน์นะครับต่อประชาชนและประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมีข้อเท็จจริงอย่างไรกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยนายกรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่และใครบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างนะครับไม่นำไปสู่ความกังวลอะไรนะครับก็มั่นใจในคดีนี้ว่าจะชนะคดีอย่างแน่นอนนะครับ